First Blood. <Kill. S 2> ฉันชอบเวลา, oh. วาเ,ลเธอยิ้ <Triple kill. S 2> ยมมันดูกี่ครั้งมีความสุขตัวรูปของเธอและยิ้มฉันคิดไปถึงในตอนจูบแค่เธอมองมาที่ฉันแล้วพร้อมกับรู้ไปด้วยกันเรื่องราวของเราจากนั้นมีเธอกับฉันอยู่ฉันชอบเวลาเธอยิ้มมันดูกี่ครั้งมีความสุขตัวรูปของเธอและยิ้ม ฉันคิดไปถึงในตอนจบแค่เธอมองมาที่ฉัน แล้วพร้อมจะมือไปด้วยกันเรื่องราวของเราจากนั้นมีเธอกับฉันอยู่คู่กันขอร้องบางครั้งอย่าน้อยใจพี่ไม่ได้มีคนอื่นถึงเข้านินทาไปเข้าไปยังไงก็เธอี่ยืนหนึ่งถึงรายทางจะแสนไกลฉันเฝ้ารอวันจะคืนกลับขอโทษบางครั้งทำเสียใจไม่ค่อยได้รับเลยโทรศัพท์ก่อนแรกที่ฉันจะากจะบอก ที่คลั่งคามาตลอดทไม่อยู่ที่มอแตอรฉั้นจากนไก่ออดนะว,วันนี้จะว่างไปอยู่ที่ห้องรือไปสอบอ้อเธอเข้ามาทำให้หัวใจมัมจะกลกาวเก็บเอาไปฟันอย่าพ้นาเธอสักครับระยะทางทำให้ใจเด่นฉกนำสัญญากับเธอเราต้องเจอกันสักวันฉันชอบเวลาเธอยิ้มมันดูที่ครั้งมีความสุขดูรูปของเธอและยิม้มฉันเกดบไถึง แล้วพร้อมจะมือไปด้วยกันเรื่องราวของเราจากนั้นมีเธอกับฉันอยู่คู่กันฉันชอเวลาเธอยิ้มมันดูกี่ครั้งมีความสุขดูรูปของเธอและยิม้มฉันคิดไป <Yeah. S 1> ถึงในตอนจูบแค่เธอมองมาที่ฉันแล้วพร้อมจะมือไปด้วยกันเรื่องราวของเราจากนั้นมีเธอกับฉันอยู่คู่กัน uh. มีเพียงคำพูดสันส้นๆว่ารักเอร้องตะโกนว่า